มากเลยครับเดิน ไปทั่วหรือเปล่าไม่รู้ ไป ไปกันครับ ใส่เพียบเลยอ่ะ ชื่อแต่ละชื่อเรียกยากมากเลย เทียราแร็กซีรัส มีไข่ถ่ายรูปได้ด้วย มีสวนกระบองเพชรที่สองครับสวนกระบองเพชร อ๋อทางที่เราจะกลับไงทางออกมั้ง นี่คือสวนกระบองเพชร อ๋ออันนี้คือสวนกระบองเพชรอัน จุดที่สองจุดแรกเราเข้าไปแล้ว กระบองเพชรอันเนี้ยที่ว่าที่เขาว่ากินกันได้เลย นี่นะ กระบองเพชร กระบองเพชร ของจริงเนี่ย นี่ของปลอม อันนี้น่าจะเป็น หุบเขาหินนะครับหินแปลกๆนี่ หินแปลก หินแปลกๆหิน หินหิน มันคือหิน มันคือหิน แวะชมสวนนงนุชเลยเนี่ยครับก็ก็แวะเข้ามาอุดหนุนในร้านนี้ได้นะครับ เข้ามาเลยครับ เข้าไปเลยนะครับ พักหายเหนื่อยหายร้อนครับ อากาศเย็นๆ
กินนู้น กินส้มอ่ะ
ไหน
รับหนึ่งร้อยค่ะ
โอเคผมสั่งอันนี้ครับ สั่งนี้กิน โอเค ห้า
เรารับเครื่องดื่ม
ครับผม ครับบรรยากาศร่มรื่นครับ เย็น แก้ร้อนได้ครับ <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอันนี้ได้นะครับ อันนี้เขาก็มีอันนี้ขายด้วย ขนมปัง นี่ขนมปัง อืมถ่ายได้ นี่เฮ้ยกินไหมอ่ะ เบคอน นั่งพักหายเหนื่อยครับนั่งเล่นแล้ว นี่ที่นั่ง นักท่องเที่ยวมานั่งกินด้วยครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับข้างนอกร้อนมากเลย ตอนนี้ยังอยู่ที่หุบ หุบไดโนเสาร์อยู่ ยังไปไม่ทั่วสวนนงนุชนะครับกว้างมากเลยครับ ได้มาแล้วครับเก้าสิบห้าบาทครับ นี่ สวยงาม รสชาติก็โอเคอยู่
มันไม่ใช่ทางออกไว้นี่ มันร้อน
ที่ยาวที่สุดในโลกเลยนี่ ยาวมากๆ โอ้โอ้โอ้ โอ้มันกินอะไรยังอ่ะ เอาให้มันกินบ้างดิหนูไดโนเสาร์อ่ะ เอากินไหม คอยาวกินไหม <laughs>
พี่เข้าไปอยู่ไหม
ฮะ อูฐ อูฐอูฐ อูฐบนล็อกฮี่ฮี่ ฮี่อูฐอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แพะ
<laughs> อูฐนู่นมีแพนด้า หนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลกอยู่ที่พัทยา top สิบ top สิบ ครับ พี่ขึ้นไปแล้ว
นี่อยากขี่อูฐ
ขี่ดิขี่คอเลย
คอมันหักแต่ไม่มีตังค์ให้เขา
<laughs> นี่หมูหมู หมู
หมูป่า
หมูบ้านนี่เนี่ยขาวๆเนี่ย
หมูพัน
หมู หมู
หมูพันหมูพัน
หมูจิ๋ว เนี่ยหมูที่เขาไปหั่นกันเนี่ยหมูจิ๋วหมูแคะ ดูขามัน
หมูพันอ่ะ หมู โอ้
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในนี้กันนะครับบ้านหลังคาสูงๆเนี่ยคืออะไร
มันกิน
นี่เป็นคือออริก
อันนี้เขาเรียกว่ากวาง
ออริกเหมือนอยู่แล้วภูเขาเนี่ยลำ นี่ นี่คืออะไรไม่รู้ โกโก้
นี่เขาเรียกว่ากวาง
บ้านใครหลังคาสูงมากเลยอะ
อืม อืม
ฮะ อุ้ย ของจริงอะเนี่ย ลูกอะไรอะ
กินได้นะ
ฮะ
กินได้มั้ง
คือลูกอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
ตาล ตาลเตี้ย
ไหนอ่ะตัวนั้นคือไม่มีนะพี่ก็พูดไปมั่ว
โอ้มันเตี้ยมันอะ <laughs> ตาลมันเตี้ย เฮ้ยลูกนี้กินได้นี่นี่ นี่เหลืองๆเนี่ย เนี่ย
มาก
ห้ามเก็บ <laughs> ห้ามเก็บ
มาก
เออห้ามห้ามเก็บ บ้านหลังคากี่ชั้นไม่รู้
ทำให้เข้า
ไปดูข้างนอก
อันนี้เขาได้
นี่คืออะไรอ่ะ เอาไหมให้เข้าไหมเข้าไหม เข้าได้ไหม
ไม่รู้เลย
เขาไม่ได้เขียนอ่ะ บ้านอิฐแดง บ้านใครอ่ะ เข้าได้นะ อืม อืมพังหมดแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรแล้ว
อืมเป็นสวน นู่นเหมือนกัน คล้ายๆกัน ไปถ่ายรูป ไปนี่ต้นอะไรนี่ ลูกจริงครับ นี่ของปลอมนะ ลูกใหญ่ด้วย แล้วข้างบนค่ายลูกเสือ เราก็จะออกไปทางนี้กัน
ไปทางไหน
นี่ทางออก เราได้ออกเดินออกไปจากสวน ปาล์มสวนอะไรเขาเลยนะครับเดินออกมาแล้วบ้านหลังคายาวๆเนี่ยครับ เดินออกมาแล้วเดี๋ยวไป ที่ต่อไปเลยนะครับ ไปที่ต่อไปเลย นี่กวางคู่คู่คู่ดู กวาง กวาง กวางนะครับกวาง ก็กวาง นี่สมเสร็จ สมเสร็จ มาลายไหม ตัวอะไรเนี่ยมาลายลาย มาลาย ทางนู้นวัววาตุซี วัววาตุซี มีขาว อันนี้รู้จักกันอยู่ ฮ่าฮ่า อีทุย ต้นคา นูซี นี่เหรอต้นคานูซี คานูซี แหวกอันนี้ นี่ครับเรารู้จักกันอยู่ <laughs> อ่ายี หมีสีน้ำตาล ตอนนี้เราขึ้นไปกันมาแล้วนะครับ สวนลิ้นแม่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ ยังไม่ได้เข้าไป นี่เต่ายักษ์เคยถ่ายด้านบนนี่ถ่ายใกล้ๆด้านล่าง เต่าเต่า เต่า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 ดำเต่าดำ อันนี้บรรยากาศภายใน สวน ลมลื่นครับลมลื่น ทางลัดทางลัด แล้วเข้าไปแล้ว โอ้โหเยอะแยะมากเลยอะต้นไม้ ไดโนเสาร์ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ไป มีโอปา โอซอรัส ไดโนเสาร์ มีน้ำตกด้วย นี่อันนี้คือห้องอาหารอินเดียนะครับคนอินเดีย นี่คนอินเดียมาตักกินอาหารถ่ายรูปกัน กว้างมากเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ สวนลายปีกผีเสื้อ นี่ร้านอาหาร ครับ นี่เป็น ศูนย์อาหาร ร้านอาหาร สวนรูปผีเสื้อ นี่คือองค์พระครับ พระหลวงพ่อวัดไร่ขิง เยอะมากเลย นี่พ่อโต พ่อโต พ่อโต นี่องค์พระแก้วมรกตครับ พระแก้วมรกต พระแก้วมรกต ครับเดี๋ยวไปดูช้างกันครับ ช้างครับช้าง เดี๋ยวจะให้อาหารช้างกันนะครับ ตอนนี้ก็มาซื้อกล้วยให้ช้างกันนะครับ ห้าสิบบาท คนก็กินได้นะหวานไหม <laughs> อ่ะอ่ะ
เฮ้ยอยากกินแล้ว
อันนี้ให้ให้ให้ทีละลูกให้ทีละลูกอ่ะ เอาเลย อันนี้จะเอาอีกจะเอาอีก ให้แฟนผมรู้สึกให้อาหารช้าง อ่า ถ่ายรูปกับช้างได้ เดี๋ยวใจเย็น <laughs> เอาอีก เอาอีก โอ้ยข้าจะหิวมากเลย จะเอาอีก เอา <laughs> พื้นที่กว้างมากเลย เที่ยวทั้งวันไม่หมดอะ ช้างช้างช้าง อันนี้นักท่องเที่ยวขึ้นไปบนโน้นขึ้นหลังช้างได้ อืม นี่อะไรอ่ะ รถรถแปลกๆอืม เดี๋ยวเข้าไปดูรถแปลกๆกันครับ มันขับได้จริงๆนะเนี่ย ทำอันนี้ฮัมเมอร์ ฮัมเมอร์
มาแล้วนะ
รถตักรถตักอันนี้น่าจะเป็นรถเครื่องเรือ รถเครื่องเรือ ลงน้ำได้ รถเครื่องเรือ รถสามล้อ รถสามล้อ รถเครื่องเรือ อันนี้ มันเยอะๆมาเลยครับ ฮัมเมอร์ โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้รถฟอร์ดบ้านเรา ฟอร์ด เฮ้ยรถอะไรอ่ะโอ้ เซิร์ฟยี่ห้อ เซิร์ฟเซิร์ฟ เซฟ เซฟเซิร์ฟ เนี่ยไอ้รถคันนี้ที่ที่เห็นก็ขับออกไปข้างนอกอะเขียวๆอ่ะใช่ป่ะ ของจริงนะครับไม่ขับได้จริงๆครับ โอลาโอลาลิส อ่ะอ่ะสามล้อเหรอ สองล้อหน้าสามล้อหลังโทษโทษ sorry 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 ได้
มันเป็นอะไรใช่ไหม
อืม อันนี้มันน่าจะเป็นรถทำอะไรใต้ท้องมันก็ไม่มีอะไรนะ รถขนอะไร อัดฟางเหรอหรือใส่ปุ๋ย รถใส่ปุ๋ยเหรอ ไม่ใช่ในไร่ นี่ไปมาแล้ว นี่ฟอร์มูล่า เอ็กโป แต่แรงดีนะเนี่ย เสียง โอ้ย เฟอร์รารี่แล้วเนี่ย เนี่ย ยังไม่ถ่าย รถตรงแปลกเชียวครับนี่ฟอร์ด ฮะ อ๋อนี่ไงมีภาพให้ดู อ๋อสำหรับปีนตามภูเขาเหรอ เนี่ยรุ่นนี้เหรอ นี่นี่นี่ภาพข้างบน ในฟอร์ดตัวนี้ ฟอร์ดมอนสเตอร์ ตอนนี้แล้วก็เข้ามาทางจุดสวนไดโนเสาร์มาแล้วครับเราก็ออกมาทางออกครับ โดยทางออกก็มีที่ของขายกัน ทางออกก็แปะออกเหมือนเดิมครับ ครับคลิปเที่ยวสวนนงนุชวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่ครบแล้วนะ ถ้าไม่ครบยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาแก้ให้ใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับตอนนี้อยู่ที่นี่ เดี๋ยวรอรถ บ๊ายบายครับ ไปครับ นี่ครับ เอ๊ะ